Go Eat Chill
กินเที่ยว
ชิลไปเรื่อย
เที่ยวจันท์ EP 2 เรามากันที่ชุมชนเก่าริมน้ำจันทบูรพาชิมของแปลกสุดอร่อยของชุมชน มาดูกันเลย และตอนนี้เราก็อยู่กันที่อาสนวิหารพระนางมารียาปฏิสนธินิรมนจันทบุรี ในตรงนี้จะมีร้านที่จอดรถสามารถจอดก่อนเข้าไปที่ตลาดริมน้ำจันทบูรได้นะคะ
และตอนนี้นะคะเราก็อยู่กันที่ตลาด ชุมชนริมน้ำจันทบูร วันนี้มาวันธรรมดา วันอังคาร ตรงนี้ด้านหลังนะคะก็จะเป็นวัดโรมันคาทอลิกนะคะ ก็สวยเลยแหละทีเดียวนะคะ เพราะว่าอยู่กันตรงริมน้ำสวยๆกันแบบนี้นะคะ แล้วก็ไม่แน่ใจด้วยแหละว่าแบบเขาเปิด ตลาดหรือเปล่ายังไงเดี๋ยวเราไปดูกันนะคะ และเราก็มาถึงตรงตลาดชุมชนริมน้ำจันทบูรนะคะ วันนี้ก็ยังเปิดแหละ เพียงแต่ว่ารอบๆอ่ะบางทีก็ยังไม่ค่อยเปิดมาก แล้วก็ ประกอบกับทางที่เลี้ยวเข้ามา เรียกว่าตรงหน้าโบสถ์แม่พระนะคะ ก็ เหมือน <laughs> ว่ามันจะไม่เปิดแหละ เหมือนที่เมื่อกี้เห็นภาพกันนะคะ ก็ที่จริงก็คือเปิดแล้วนะคะ แล้วก็คนที่ชุมชนก็พร้อมต้อนรับนะคะ เอาจริงๆก่อนที่จะมาที่นี่ก็มีถาม ทั้ง reception หรือว่าน้องๆที่แบบทำงานอยู่ในเมืองจันทบุรีใช่ไหมเขาก็ยังไม่ชัวร์เลยว่าเปิดไม่เปิดนะคะ แต่นี่ก็คือมาแล้ว เปิด โอเค confirm เดี๋ยวเราไปหาของกินกันนะคะ
ระหว่างที่เดินอยู่ชุมชนริมน้ำเก่าจันทบูรก็มีตึกเก่าๆให้เราได้เห็นถึงความเป็นอยู่ของคนสมัยก่อน มาเยือนที่นี่ครั้งแรกประทับใจเลย
จันทบุรีครั้งแรก
คือบรรยากาศแบบว่าเรโทรมากแบบย้อนยุคมากนะฮะแล้วก็ ของกินคือ ต้องมาที่จันทร์อะถึงจะเจอคือเดินไกลมาก
ก็มี ก็มี <laughs> เออ
แต่คือระหว่างทั้งทางเนี่ยมันก็มีอะไรให้เราดู ก็
เพลินๆอ่ะ
ช่วยได้เยอะแต่วันนี้นะครับเดี๋ยวเราจะมากินก๋วยจั๊บกัน
何？お前はもう死んでい。
แสดงว่าเมื่อกี้วัดโบสถ์ที่น้อง reception พูดก็คือถูกอยู่นะคะ ก็สามารถ เดี๋ยวดูแหละถ้าเกิดว่ามันไปถึงแล้วมันเป็นวัดโบสถ์ที่เมื่อกี้เราหลงไปจริงๆอ่ะก็แปลว่าจอดได้ หรือว่าจอดตรงวัดโรมันคาทอลิกตรงเนี้ยชัวร์กว่า
เรื่องของเรื่องก็คือน้องบอกให้ไปจอดที่วัดโบสถ์ซึ่งเราเข้าใจว่าเป็นวัดโบสถ์แม่พระ กว่าจะมาถึงก็หลงกันเลย เดินมาสักพักก็ถึงแล้วค่ะ กับก๋วยจั๊บโบราณ ป้าไหมริมน้ำ
ไม่ใช่
ของดีของเด็ดที่ใครมาที่ชุมชนเก่าแห่งนี้ต้องแวะมาลองชิม ซึ่งทางเราก็ไม่พลาดแน่นอนที่จะมาชิมกับร้านนี้ แค่เห็นบอกเลยว่าน้ำลายสอเลยทีเดียว ชามเครื่องแน่นขนาดนี้บอกเลยว่าราคาแค่ 30 บาทเท่านั้นเอง ใครผ่านมาตรงนี้อย่าลืมแวะมาชิมนะคะ
อร่อย
ชามแรกหมดไปชามที่สองต้องมาต่อกันที่ร้านก๋วยเตี๋ยวหมูเรียงนิริมน้ำ เป็นอีกร้านที่เก่าแก่ของชุมชนนี้เลย เรียกได้ว่าตั้งแต่เรานั่งเข้ามา ลูกค้าก็เดินเข้ามาไม่ขาดสายเช่นกัน ลองชิมแล้วบอกเลยว่าอร่อยจริงๆ ไม่เชื่อดูคุณเบนซ์สิขา ขอตัวไปชิมบ้างนะ อุ้ยน่ากินสุดๆเลย ทานของคาวเสร็จแล้วเราก็ต้องมาต่อด้วยเครื่องดื่มล้างปากกันหน่อยกับเพลินเพลินคอฟฟี่ ร้านตกแต่งสไตล์เรียบง่าย มีความวินเทจอยู่เบาๆ แต่สิ่งที่เราตามหาอยู่ณขณะนี้ก็คืออีกหนึ่ง signature ของจันทบุรีนั่นเอง เรียกได้ว่าถ้ามาแล้วไม่ลองชิม ถือว่ามาไม่ถึงจันทบุรีนะ ก็คือมะปี๊ดนั่นเองค่ะ อันนี้เราสั่งเป็นอเมริกาโน่มะปี๊ด สีสันน่าทานเลยใช่ไหมล่ะ แต่รสชาติเป็นยังไงขอไม่บอกต้องมาลองชิมเอง
แล้วก็เจอร้านแล้วนะคะสำหรับตัวขนมขึ้นชื่อของที่นี่นะคะ ก็คือร้านขนมควยลิงนั่นเองของร้านเจล้วนนะคะ อันนี้คือแบบว่า signature เลยทีเดียว ใส่น้ำตาลแล้วก็กะทิใช่ไหมคะ
งาดำงาขาวแล้วมีน้ำกะทิราด
นี่แหละเรียกว่าเป็นขนมชื่อแปลกแต่อร่อย ว่าแล้วก็ไปหาชิมกัน เมื่อกี้แอบชิมไปหนึ่งชิ้นแล้ว ขอแวะกินก่อนจะกลับแล้วกัน นุ่มหนึบหอมอร่อย ต้องมาลอง
แล้วนะคะก็ได้ของกินอร่อยๆมาหลายร้านเลย ถ้าเกิดอยากมาได้เลยที่ตลาดริมน้ำจันทบูรณ์นะคะ ก็ พี่ๆทุกคนต้อนรับเป็นอย่างดีนะคะ แล้วก็อยากจะให้ทุกคนเข้ามาเที่ยวได้เลย ตอนนี้ขอตัวไปกินของอร่อยๆก่อนนะคะ แล้วก็อย่าลืมกดไลค์กด Subscribe ให้ฉันไปเรื่อยด้วยนะคะทริปหน้าไปไหนอย่าลืมติดตามกันด้วยนะ บ๊ายบาย
Go Eat Chill.
กินเที่ยว
ชิลไปเรื่อย